เอาละครับวันนี้สวัสดีกันเราจาก Aceto Channel นะครับ พบกับเกม Blue Archive ตอนที่เท่าไรไม่รู้ วันนี้ไม่ใช่เป็นไกด์คลิปนะครับเป็นไกด์ที่ไม่ใช่เป็นไกด์ด้วยเป็นคลิป เปิดกาชาอย่างเดียว ไม่มีไกด์อะไรที่น่าสนใจนะครับมา วันนี้เราก็จะมาสู่กาชาปองใหม่นะครับที่ เกมได้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้คือกาชา ของ น้องทั้งสองตัวนะครับน้อง มิโดริกับโมโมอิ มิโดริจะเป็น3ดาวโมอิจะเป็น2ดาวนะครับ ก็ อัตราได้รับนะครับ เมื่อเปิด10ครั้งจะมี1ครั้งที่มีออกมานะครับมาดูอัตรานะครับ มิโดริ3ดาวนะครับ ถ้าเปิด1ครั้ง อัตราได้รับ 0.7 แสนเปอร์เซ็นต์ เปิด10ครั้ง มิโดริ อยู่ 0.78 พันเปอร์เซ็นต์ อัตราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่ะ ต่อมานะครับต่อมามาดูที่2ดาวของน้อง2ดาวนี้ไม่มีปัญหา เอาล่ะครับเรามาดูว่าเราจะเปิดได้หรือไม่นะครับ เราจะมาอ่านข้อมูลของน้องกันเลยดีกว่า ข้อมูลของ ไซบะมิโดระ นักออกแบบของชมรมพัฒนาเกมแห่งโรงเรียนวิทวิเลีย กำลังพัฒนาเกมในชมรมพัฒนาเกมร่วมกับโมโมอิพี่สาวฝาแฝดของเธอมีนิสัยขี้กลัวและเก็บตัว ไม่ค่อยจะถูกกับพี่สาวของเธอที่เป็นคนร่าเริง แต่เมื่อเป็นเรื่องของเกมแล้วทั้งคู่จะรวมมือกันแล้วเข้าขากันได้อย่างดีเยี่ยม น้องอายุ15ปีโรลิคอน วันเกิดน้อง8ธันวาคม ส่วนสูงน้อง143เซนติเมตรสนใจวาดรูปภาพวาด ภาพเสียงโดย น้องเป็นสายเจาะเกาะ พลังป้องกันเป็นเกราะเบา ตัวต่อมา ประวัติของน้องไซบะโมโมอิผู้เขียนเนื้อเรื่องของโซโลพัฒนาเกมแห่งโรงเรียนวิทวิเลียเธอก็ได้พัฒนาเกมร่วมกับมิโดริ น้องสาวฝาแฝดของเธอมีนิสัยกันเองและร่าเริงไม่ค่อยจะถูกกับน้องสาวที่เป็นคนขี้กลัวแต่เมื่อเป็นเรื่องของเกมแล้วทั้งคู่ก็ร่วมมือกันพามุ่งมั่นจนเป็นหนึ่งเดียวกัน อายุเท่ากันเลยส่วนสูงเท่ากันเลยเป๊ะๆเลย ไปเปิดกาชากันเลย ไป let's go Let's go แดงแดง
ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
แต้มเปิดรับ 10 แต้มตามนั้น
いつでも私に言ってくださいね。
อ่ะ เปิดจนกว่าครบแล้วกันนะ เปิดจนกว่าเพชรหมดไปเลย2โลไม่ออกก็ ความชิบหายก็เกิดขึ้น แน่ในไม่ออกจริงๆด้วย เกลือ เกลือ
私が来てもよかったんでしょうか。
เกลือ
邪魔だと思いましたら、
ก็วันนี้ก็เกลือนะครับ
いつでもおっしゃってください。
คลิปนี้ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ ปิดไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย